พลึบ ไม่มี เป็นแค่ตัวแทนเท่านั้น ไม่มีพลังเทพหรือเวทมนต์สักนิดเลยเหรอ กล่าวอีกนัยหนึ่ง เป็นตัวแทนที่ดูเหมือนเบอร์เนีย ราชาแห่งอียิปต์ตอนล่างสนใจนางสินะ แต่ไม่รู้ว่าทำไม ข้ามีความรู้สึกคุ้นเคยกับนาง หรือว่าข้าจะรู้สึกไปเอง <laughs> ทันทีที่ข้าได้สัมผัสกับผู้หญิงคนนี้ ข้าก็รู้สึกว่านางได้ผูกพันกับพลังของเทพงู แต่ข้าจะบอกเจ้าทำไมกันล่ะ ทุกข์ใจซะ เข้าใจซะผิด เจ็บปวดซะ เมเนต เจ้าจะทำร้ายคนรักของเจ้า จากนั้นเมื่อสติกลับมาก็จะเจ็บปวดกับความโง่เขลาของตัวเอง ก่อนนี้ใครให้เจ้าไม่เต็มใจทำข้อตกลงกับข้าล่ะ <laughs> ในเมื่อมั่นใจว่าไม่ใช่เบอร์เนีย เช่นนั้นก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าแล้ว
ดึงไว้ เจ็บมากเลย ลืมตา มินา เป็นเจ้าจริงๆเหรอ เจ้ามาที่นี่ได้เช่นไร
<laughs> ดูให้ดีสิ เป็นเจ้าที่กำลังรั้งข้าไว้นะ อีกอย่างอย่าเรียกข้าว่ามินา เจ้าไม่มีคุณสมบัติ
แม้เขาจะจำฉันไม่ได้ เพราะเครื่องหมายเทพงู เช่นนั้นพวกเจ้าก็ไม่ใช่รักแท้ วาเซเนบอกว่ารักแท้เท่านั้นที่จะทำลายเครื่องหมายนี้ได้ ฉันคิดว่ามินาจะจำฉันได้ในทันทีในพริบตา เช่นนั้นฝ่าบาทเสด็จออกไปเถิดเพคะ ทรงอยู่ที่นี่ตอนดึกจะทำให้เหล่าภรรยาของท่านเข้าใจผิดได้
พระ เจ้านี่มัน มับ
อะ เจ้าจะทำอะไรเนี่ย
ป่วยเป็นโรคติดต่อ เจ้าคิดจะฆ่าคนในราชวังอียิปต์ทั้งหมดของข้าเหรอ
เจ้าพูดจาเหลวไหลอะไร ข้าแค่โดนน้ำเย็นสาดจึงมีไข้แค่เล็กน้อย ปล่อยข้าลงไปเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่อยากอยู่กับมินาที่ปฏิบัติกับฉันเหมือนกับคนแปลกหน้า
หุบปากนะ หากเจ้ายังหยาบคายกับข้าอีก ข้าจะลงโทษคนที่พาเจ้าเข้ามาในวัง เหมือนว่าจะเป็นวาเซนีราชาแห่งอียิปต์ตอนล่างสินะ
มินาจำฉันไม่ได้ คงจะไม่รักษาแบบพิเศษเหมือนที่ฉันเคยทำหรอกนะ ถูกบังคับ ถ้ายังก่อปัญหา อาจส่งผลกระทบต่อวาเซเน จะสร้างปัญหาให้วาเซเนอีกไม่ได้
บอกว่าจะลงโทษคนที่พานางเข้ามา นางก็หยุดพยศ วาเซเนคงสำคัญกับนางมากสินะ แปลกจริงที่มันเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะ อ๋อ สลบไปตั้งนาน แค่ไหนแล้วนะเนี่ย มิชิโยะ เอ๊ะ มิชิโยะไม่อยู่แล้วนี่นะ แย่ละ ท่านราชาวาเซเนให้ข้าดูแลมิชิโยะ แต่ข้าดูแลนางไม่ได้ จะต้องกระจายของเรื่องมิชิโยะหายตัวไปออกนอกพระราชวังให้เร็วที่สุด ตอนกลางคืนห้องอาบน้ำยา
อะ
โยน นี่คือการอาบน้ำยา สามารถรักษาไข้ของเจ้าได้ หากรักษาไม่หาย ข้าไม่อนุญาตให้ลุกขึ้น ข้าไม่อยากได้ยินข่าวว่ามีคนติดเชื้อในวัง เดินออกไป
ครั้งสุดท้ายที่เขาพาฉันไปอาบน้ำยานั้นอ่อนโยนมาก แต่ครั้งนี้เขาเย็นชา บางทีนี่อาจเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของมินาในฐานะกษัตริย์แห่งอียิปต์ ฝ่าบาท ของที่ท่านทรงอยากได้ หม่อมฉันนำมาแล้ว ให้นำเข้าไปหรือไม่เพคะ
สนมข้างกายดีด
ฝ่าบาท ทำไมพระเกศา และพระศอถึงได้เปียกเช่นนั้นแล้วเพคะ หม่อมฉันจะเช็ดให้เดี๋ยวนี้
พึบ วิธีนี้ใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอกนะ ดีด หรือว่าเจ้าไม่เข้าใจหรือว่าทำไมเจ้าถึงยังมีชีวิตอยู่ หากไม่ใช่เพราะการขอร้องของท่านพี่โจเซอร์เช่นนั้น
ตอนนั้นสิ่งที่หม่อมฉันทำกับเจ้าหญิงเบอร์เนียเป็นเรื่องที่ยกโทษให้ไม่ได้ ตอนนี้หม่อมฉันเสียใจจริงๆนะเพคะ หม่อมฉันรู้ว่าเป็นสนมข้างกาย เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับฝ่าบาท หม่อมฉันยินดีที่จะติดตามฝ่าบาทเพื่อต่อสู้กับเหล่าทวยเทพและช่วยเจ้าหญิงเบอร์เนีย
เดินออกไป <laughs> คุกเข่า
คนบ้า คิดจะต่อสู้กับพระเจ้าอย่างนั้นแหละ ด้วยเหตุนี้จึงรวบรวมตัวแทนของเบอร์เนีย คิดจะนำตัวเบอร์เนียกลับคืนมาจากเหล่าทวยเทพสินะ ข้าคือสนมข้างกายของราชาเมเนตนำสมุนไพรแก้ไข้มาให้เจ้า
เปิดออก
เอ๊ะ
ปล่อยพลังเครื่องหมายเทพงู
ขอโทษด้วย มือข้าไม่นิ่ง เจ้าชื่ออะไรเหรอ พริบตาหนึ่งข้าคิดว่านางคือเบอร์เนีย แต่ไม่ใช่ เป็นตัวแทนที่คล้ายกันจริงๆ มิชิโยะ ดีดกลายเป็นสนมข้างกายจริงๆเหรอ ทำไมมินาถึงรับดีดเป็นสนมข้างกาย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใน3 ปีที่ฉันจากไปกันนะ เหมือนเธอจะจำฉันไม่ได้ด้วย เพราะพลังเครื่องหมายเทพงูนี้ ลุกขึ้น ชื่อ เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ทำไมข้าถึงช่วยนางอย่างไม่รู้ตัว เหมือนสาวใช้ที่ต่ำต้อย เห็นได้ชัดว่านางเป็นแค่ตัวแทนที่ต่ำต้อยเท่านั้น วางของไว้ตรงนั้นก็พอ เจ้าออกไปเถอะ เช่นนั้นข้าไปละอ๋อ จริงสิ มิชิโยะ เจ้าเหมือนเจ้าหญิงเบอร์เนียที่ข้าเคยพบมากที่สุดเลย ไม่มีผู้หญิงคนไหนเต็มใจที่จะเป็นตัวแทน มิชิโยะ ข้าจะฝังหนามไว้ในใจของเจ้า
พระราชวังอียิปต์ตอนล่าง มาขอเข้าเฝ้าฝ่าบาทตอนดึกกระหม่อมรบกวนแล้วพะยะค่ะ ได้ยินว่าหญิงสาวผมบลอนด์ที่กระหม่อมนำมาถวายทำให้ฝ่าบาททรงขุ่นเคือง กระหม่อมจึงมาขอรับโทษพะยะค่ะ จดหมายของไม้บอกว่ามิชิโยะหายตัวไป แทนที่จะตามหาไปอย่างไร้จุดหมาย ลองถามเมเนตก่อนดีกว่า ราชาแห่งอียิปต์ตอนล่าง ข่าวของเจ้าเป็นข้อมูลที่ดี แต่เหตุผลการขอพบของเจ้าในตอนดึกคือมารับโทษแทนหญิงสาวผมบลอนด์คนหนึ่ง นางชื่อมิชิโยะใช่หรือไม่ หากว่าเจ้าชอบนาง ข้ามอบนางให้กับเจ้าว่าไงล่ะ <laughs> ท่านจะทรงยกมิชิโยะให้กระหม่อม ท่านไม่ต้องการนางแล้วหรือพะยะค่ะ แค่ตัวแทนเท่านั้น มากขึ้นหนึ่งคน น้อยลงหนึ่งคน จะเกิดอะไรขึ้น หากราชาอียิปต์ตอนล่างละทิ้งนาง แต่เจ้าทำไมเจ้าถึงได้แปลกใจกัน ไม่มีอะไรพะยะค่ะ กระหม่อมคิดว่านางมีความสำคัญต่อแผนของฝ่าบาทซะอีก เกือบลืมไปแล้ว เพราะเขาถูกเครื่องหมายเทพงูจึงจำมิชิโยะไม่ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาพูดว่าจะมอบนางให้กับข้าสินะ เจ้าช่างไร้เดียงสา หากไม่มีอะไรแล้ว ราชาแห่งอียิปต์ตอนล่างเชิญกลับไปเถอะ เขาไม่รู้จักข้าในฐานะเด็กตาบอดในตอนนั้น แต่ข้ารู้ว่าเขาคือเด็กคนนั้นที่เตือนไม่ให้ข้าเข้าใกล้เทพธิดาเนต ช้าก่อนพะยะค่ะฝ่าบาท ทุกคนต่างพูดว่าพระชายาของฝ่าบาทเจ้าหญิงเบอร์เนียทรงป่วย และนอนอยู่ในด้านลึกของวัง กระหม่อมรู้ว่านั่นไม่เป็นความจริง มีเรื่องหนึ่งที่กระหม่อมไม่เข้าใจ ทำไมฝ่าบาทไม่ทรงขยายอาณาเขตและสร้างเรือขนาดใหญ่ ทำไมต้องค้นหาผู้คนทั่วอียิปต์เพื่อตามหาเจ้าหญิงเบอร์เนีย เช่นนั้นเทพธิดาเนตเล่าพะยะค่ะ เจ้าได้ยินชื่อนี้มาจากที่ใด ปึง ตอนนั้นที่เทพธิดาเนตมาที่เทนนิส ก็มีคนมากมายที่รู้ กระหม่อมคือราชาแห่งอียิปต์ตอนล่างตรวจสอบได้ไม่ยาก แต่กระหม่อมไม่เข้าใจ ท่านดีกับเบอร์เนียขนาดนี้ทำไมถึงได้ลืมเนตเล่าพะยะค่ะ หากตอนนั้นข้าไม่ถอยเพราะคำเตือนของเมเนตแล้วก็ หากเทพธิดาเนตอยู่เคียงข้างข้าตั้งแต่แรก ข้าจะต้องทำได้ดีกว่าเขาแน่ วาเซเน ความสัมพันธ์ของข้ากับเบอร์เนียและเนตเจ้ารู้อะไร กระหม่อมแค่คิดว่า หากตอนนี้ไม่สามารถหาเจ้าหญิงเบอร์เนียได้ อาจเป็นเพราะสูญเสียเนตไปในตอนนั้น หากตอนนั้นเนตมาที่ประเทศของกระหม่อม เจ้าหมายความว่าเพราะข้าปกป้องพี่เนตได้ไม่ดีอย่างนั้นเหรอ ดังนั้นเบอร์เนียจึงหายตัวไปหรือ ฮึ เออ ตึง <coughs> พลังเวทมนต์แข็งแกร่งมาก นี่คือพลังอะไรกันแน่นะ เออ มับ นางจะไม่ลงโทษข้าด้วยการหายไปอีก นางต้องติดกับดักครั้งนี้ ข้าต้องได้ตัวนางกลับมา เมเนตกำลังพูดอะไรกันแน่นะ การหายตัวไปอีกครั้งหมายความว่าอย่างไรกัน ใครที่ติดกับดักกัน คำพูดนั้นหมายถึงเบอร์เนียเหรอ หรือว่าเนต พลังเวทมนต์ที่บีบคอข้า นี่เหมือนมีมือขนาดใหญ่ ข้าหายใจไม่ออกแล้ว <coughs> เจ้าพูดถูก บางทีนางอาจจะลงโทษข้าที่ไม่ปกป้องนางครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าไม่มีสิทธิ์กล่าวหาเมเนตว่าลืมเรื่องเนต ข้าก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ที่ต้องใช้มิชิโยะเพื่อไปอียิปต์ <coughs> ได้โปรดให้กระหม่อมได้พบมิชิโยะด้วยเถิดพะยะค่ะ แค่ตัวแทนเท่านั้น ตามใจเจ้าเถอะ ห้องอาบน้ำยา
สุดท้ายก็ต้องเปียกโชกทั้งตัว ทั้งหมดก็เป็นเพราะมีนาหยาบคายเกินไป ไม่รู้ว่าในห้องนี้มีเสื้อผ้าสำรองหรือเปล่า
เอ๊ะ มิชิโยะ
เอ๊ะ